200 โล ถ้าผมไม่ได้ ผมข้ามแผ่นนี้ทั้งแผ่นมาพวกเราทุกคนมาอวยพรให้ผมได้กันด้วยนะครับผมไป มาเลย10 ครั้งยัง200 โลมันน่าจะได้อะไรบ้างหรอวะ ไม่ได้อะ คือมันเป็นตัวละครที่แบบเปิด M เดียวจบไม่ได้ไงถ้าไม่เปิดประจำตัวมันก็เล่นยากครับถ้าแบบไม่ได้ผมว่าจะข้ามดีกว่า มาเฮ้ยมาเหอะรอบนี้ เด้อไม่ต้องงี้ดิวะมา อุ้ยออกโอเคไม่โหแม่งเจ็บอยู่นะโหได้ A3 S1 อ่ะแปลว่า S อยู่หลังสุดอ่ะโอเคไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวไป กดไปก่อนมา โอ้โห ไม่ข้ามไปขออาโปอีกต้องใช้ อาโปผมต้องใช้อาโป โอ้โห มาซะหน่อยโอ้ยมาบ่อยแล้วพาวคร่าไม่เอาแล้ว มา Yi Xuan จงมา โอเคของเซตนะครับ มายัง ไกลละ รอบนี้ละตัวสุดท้าย ไปเลยเว้ย แม่งเลย ตอนเปิดเบอร์นิดกูก็หลุดได้มึงไอ้เหี้ยรอบนี้กูยังจะหลุดได้มึงอีกเหรอทำไมไม่ออก ผมลองอีกสัก10ดิเผื่อมันมาลองสัก10ดิเผื่อมันมา ไปอีกสัก10เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกแล้วสัก10เป็นไงล่ะมึงโอ้โห เป็นไงล่ะผมดูมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วผมก็เปิดอีก10แล้วมันได้เลย